เอา
ได้
ก็
เยอะนะ
แม่แม่อยู่ตรงนู้นก็ได้แล้วก็อีให้แม่ก่อนก็ได้ แม่นั่งก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เยอะตอนตาเออ
เย็นนะ โอ้ยโอ้ยเป็นไงโอ้ย
เออช่วยจ้อนช่วยกัน
แม่นั่งตรง ขยับเดินหน้าพี่เดินหน้าเดินหน้าพี่เดินหน้าพี่มันจะได้เห็นตำแหน่งนี้พอดีโอเค
ไม่รู้เป็นไรอ่ะปวดทั้งตัว มันกินของแสลง
ครับวันนี้วันที่เจ็ดเนาะวันนี้ก็ตั้งใจตื่นแต่เช้ามาก่อไฟก็ หุงข้าวแม่กับผมช่วยกันทำข้าวใส่บาตรพระนะครับ เขาเรียกว่าทำบุญด้วยความเลื่อมใสจิตใจศรัทธา ถวายทานด้วยความประณีตด้วยมือของตนเองบุญใหญ่และอานิสงส์แรงมากและผมขอถวายเป็นสังฆทานอีกครั้งก็มันเป็นบุญที่ใหญ่อานิสงส์แรงเพราะเป็นการถวาย พระสงฆ์ ทั่วสังฆมณฑลไม่ได้เจาะจงพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งนะฮะมีสมุติสงฆ์ ของพระพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นประธานมีสมุติสงฆ์ของพระพุทธเจ้าเป็นผู้รับสังฆทานในครั้งนี้นะเดี๋ยวผมขอจะ กล่าวคำบาลีถวายสังฆทานนะครับขอทุกท่านที่เห็นที่ดูอยู่ฝากกดแชร์กดไลค์โมทนาร่วมบุญกับผมด้วยครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต อิมานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย อ่านะขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเป็นสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
พ่อถนอมที่ป่วยไข้อยู่
พ่อถนอมที่ป่วยไข้อยู่
ขอได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้
ขอได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้
หายป่วยหายไข้สุขภาพแข็งแรงดีขึ้น
หาย หายป่วยหายไข้สุขภาพแข็งแรงดีขึ้น
อ่าแล้วก็บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย
บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี
จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี
ครอบครัวพี่น้อง
ครอบครัวพี่น้อง
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี
จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ด
พี่น้องครอบครัวทุกคน
ี ครอบครัวทุกคน
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดสิ้นกาล
ตลอดสิ้นกาลนานเทอ
นานเทิน สาธุ แม่ใส่บาตรก่อนให้แม่ก่อน
ไม่ได้นี่นะ
ให้แม่นำก่อนแม่ใส่บาตรก่อนนะแม่เผยกำลังใส่บาตรนะใส่อ่า
นี่กี่ดูใบเตะเนี่ย
เออไม่เป็นไรคนอื่นใส่ข้าวเยอะเราก็
น้อย
เยอะแยะเลยครับวันนี้ ทำบุญด้วยความเลื่อมใสจิตใจศรัทธาถวายทานด้วยความประณีตด้วยมือของตนเองครับบุญใหญ่และอานิสงส์แรงมากถวายเป็นสังฆทานครับอ้าวเลยใส่ก่อนแล้ว
ไหน
ใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยๆจัดให้พระไปโทษโทษมาโทษมา
ครับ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 
ใส่ทุกคนเลยมาอ่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อเอาทิศส่วนกุศลให้เอออันนี้นะอ่ะ
อ่ะ
นุ่มโห
เออ
บาหุกระดะไม่ได้ตัว
เอ อใส่ก่อนนะจัดไปจัดไปเออใส่ไป เออนั่นแหละทำเองเลยวันนี้ อ่าเดี๋ยวค่อยๆทดปัจจัยนะแล้วก็ แม่แม่แม่นั่นไป
อือ
ภารกิจเช้าๆของเสี่ยปฏิวัตินะครับ <coughs> ก็มาดูกันนะครับ เนี่ยเรา ตักบาตรทำบุญทุกวัน ทุกครั้งที่เสี่ยเขาได้โอกาสเข้ามา
เนี่ย อ่ะ
ดูแลพ่อแม่ที่บ้านก็จะมีภารกิจในการตักบาตร
อ่ะอ่ะ เออเออโอเค วันนี้ทำบุญกับพี่น้องนะฮะวันนี้
นะครับในร่วมกับ
นี่ใส่ด้วยกันเลยนะอันนี้ของที่บ้านนะ
แม่ นะครับ
ละรวมกัน
แต่รวมกันนะ
เออ
อ่า
ละไอ้นาบาท
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆจัดไปเดี๋ยวท่านก็จะนั่นเองแหละเดี๋ยวท่านก็มีวิธีของท่านเองแหละ
พระท่านก็
บะช่วยอุ่นเนี่ย
มีความมานะมากครับเดิน
เออไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เออ
ทางประมาณสามกิโลกว่าจะถึงบ้านเรานะครับมานะ
ដាក់ ថង
เรื่องสวยมาก
เพื่อที่จะมารับบาตร
ดักดัก
แรกที่บ้านเลย
ดักทำบุญเนี่ยดัก
เออแล้วท้องนี้ตะบันลูกตาแล้วท้องนี้ตะบันเออสวยงาม
เออดักทำเออนะ
ครับใครชอบ
ของเนี่ย
ไอ้นะมันใส่เพื่อน
เลื่อมใสยังไงก็สามารถทำบุญตักบาตรนะครับ
อ่ะ อ่ะเลยก็ใส่มาได้ที่เลยแล้วก็หยิบใส่ได้เลยเอาขนม
พระที่บ้านแล้วก็พระอรหันต์
នាងលើក ដាក់ទៅ
เออดับเบิลเอา
แล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าถือว่าเป็นการทำทานที่
ทำไมเนี่ย เออเออจากของแห้งใส่ไปเลยเลย
มีบุญกุศลนะครับ
อ่าอันนี้
อย่างน้อยได้ร่วมบุญนะครับ
เอ้ยเจ๊
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ของไม่เถอะอันนี้ก็ใส่ในบาตรไป
ได้น้ำทุ่ง
ใครเห็นขอให้โมทนาสาธุขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ
อาที่โทนมาใส่ปัจจัยมาถวายปัจจัย
อืม
จ้าจ้าแป๊บนึงนะจ๊ะ
อาแม่ใส่น้ำด้วยได้กิตติพงศ์ก็ถวายปัจจัยเงินจะได้เข้าเยอะอ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะ ถวายปัจจัยด้วย อ่ะใส่ปัจจัย
หามาด้วยความ บริสุทธิ์ก็เป็นเงินบริสุทธิ์ต่อไปนะจ๊ะ
ต้องประกอบด้วยองค์สามนะอาหารบริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์นะ การทำทาน วันนี้ภวตุศัพท์เต็มๆนะครับพระอาจารย์นะ อย่ากรวดน้ำด้วยเอาน้ำมาไว้นี่เลยน้ำไว้นี่เลยจะเอากรวดใส่ในนู่นเลย
เออดักลง
ในจานใหญ่ก็ได้ถาดใหญ่ก็ได้ถาดใหญ่ก็ได้เออนั่นก็ได้โอเค
ไอ้นี่เฮ้ยเอาทักว่าเออเอามา เอามา
อุทิศให้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายอ่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ยะ
เงินเงินเงิน
โร
ถาก่อน
เงิน
เอาอยากทากัน
อ่ะ
ยะถาวาริวาหาปูราปะริปูเรนติสาคะรังเอมะเม
เอ อมีคนตาบามาตะพูโน ตายย เจ้ากรรมนายเวรตาเทีย มีคนตามีนะ
วะโตทินังเปตานังอุปกัป
ก็แล้วแต่ อาจารย์
ตาที่
ปติ
นาบักมัวโอ้ย
ใจขึ้นตา
เจ้า
อิจฉิ
พา
ที่เจ้า
ตัง
ใจดี
ทางบรรพบุรุษปู่ย่า
ปัตถิตังตุ
ช่วง
ตายายที่นี่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีนะ
มหังขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
หากท่าน
อยู่บ้านนี้ไม่เคย
สัพเพ
ตกทุกข์ก็ขอ
ได้รับ
ปูเรนตุ
ให้พ้นจากทุกข์
ส่วนบุญ
สัง
หากท่าน
ส่วนกุศลนะได้
กัปปา
มีความสุขก็สุขยิ่ง
รับด้วยเทวดา
จัน
ยิ่งขึ้น
ต่างๆที่ปกปัก
โทปัณณะ
ไป
รักษานี่นะ
ระโส ติระโส
งานการเสร็จขอให้ลื่นไหลตั้งแต่วันนี้ลื่นไปสาธ
ยะถาสัพพีติโยุ วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะวิวัฒนาสิเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธรรมาวาจันติอายุวันโนสุขังภา
อ่า
ลั
ส
ง
สาธ
าธุุ
อาจารย์หนักหน่อยเนาะวันนี้เนาะ จ้าสาธุสาธุ
เดินยาวเลย
ครับ
ไปตอนสอบ
อันนี้ก็กรวดน้ำเสร็จแล้วก็ รดที่ต้นไม้ฝากแม่ธรณีเป็นพยานรับทราบนะบุญที่ได้ทำวันนี้
ลุงที่
มีจี้
นะ
บัตร
บ่
สาธุเจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะเทวดาที่ปกปักรักษาที่นี้ได้รับส่งบุญบุญนั้นครอบครัว
มากันมีซื้อได้มากันให้
สาธุนะอ่ะเลยอ่ะ อ่ะครับ ขอทุกท่านโมทนาจบการทำบุญสังถวายสังฆทานแต่เช้า แค่นี้นะครับสวัสดีครับสาธุสาธุครับ
ก็จะหน้าที่ใหญ่ โมบาย โอ้ยน้ำ